จุบๆ
เอาเลยเฮ้ยงานด่วนจะมูจะจุ้มว่าจะไลฟ์สดพอดี
น้ำมันมันน้อยนัก
มัน
ค่อยๆไป
เน็ตมีปัญหานะก็เอาเดี๋ยว เอาเป็นคลิปกันแล้วกันนะครับ
เข่งแล้วก็ เข่งก็
อันนี้ที่วัด
ดอกเข่ง
ร้องทาน
ปล่อยไป
วัดร้องทาน
เอาละโอวัตตะ เอาละ เอาละโอวัตตะเอาละหัวตะ เอาละ ลมมันไปทางนั้นเอาละยังไป โอ้ โอ้ หันเอาละเอาละเอา โอ้ โอ้พ่อ อ๋อพ่ออ๋อพ่ออ๋อพ่อ
เทคโนสีดอนใจ
ไอ้นานไม่นานครับเปิดเพลงลอยกระทงครับ <laughs> เปิดเพลงเซิร์ฟๆกันไปหน่อยนะครับแล้วแววขึ้นเนาะ โอ้เขาบอกหันสักเตื้อเนาะโอ้งามแต้งงามว่านะครับ
อ๋อขึ้นไปละแก่นแรก
แกนแรก
แก่นแรกมันบอกได้ก็เบอร์
โลโลโล
ตุ๊ มีกี่แกน
โล
มีกี่แกน
วันนี้มีขี้แกนครับท่านครับ
สวัสดีครับ มีกี่แกนวันนี้กี่แกน 30 แกนโอ้อุตส่าห์ลุก ดอยรอมามี30แกน
โอ้เห็นไหม
ปตันบอก
อยู่ไหนก็มาได้เลย
30แกนก็ 30
โอ้ มาเลย
ตู้ก็อยู่เสื้อผมปู
อ๋อ
โน่
อ๋อหันโอ้โหซับกู
โอ้
โลโล
ขนาดนี้ลำเลยนี่
ซับกูเรียบร้อยแล้ว
เราต้องลงของเทคโน
วันนี้ 40แกนนะครับคะแนนแกนแรกเราจ่ายที่เนาะ
40 แฮมแกน
หนึ่งแกนครับผม
โอเคโอเคโอเคมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจ
โอ้แจ้งรถ
คะแนนแกนแรกนะครับเราจ่ายที่นะครับ40แกนนะครับวันนี้นะครับคืนนี้
เทคโนมาให้กำลังใจเทคโน
โอ้ไม่ได้รับได้นอนกันแน่นะครับ
โอ้แกนนี้ใช้เวลาไป3 นาทีดู
ป่ะ
15 16 17 18 18ใช้เวลาไป3
ป่ะ
นาที
มาเขาดาวกันเลยครับเขาดาวเลยส่งปีครับส่งปีส่งท้ายปี
ลูกเล่น1 นาที
ครับครับ
ลูกเล่นมัน
ให้กำลังใจเทคโน
ดีนักแต่มัน 1 นาที
<laughs> อันนี้ของทีมอยู่นี่
แกนที่สอง
ฮะ
แกนที่สองขึ้นมา
เด็กส่วนบน ป่าฮอแกน มา เบอร์ 2 บ่
เหมือนรถไฟไอ้ก็ ว่าวเจ้าเดียวกั๋นนะ อันตี้ 1 ตี้ 2 ก็ได้ หลับต๋าหื้อก็ได้ มันว่าวเจ้าเดียวกั๋น ได้ 1 ตี้ 2 มันตึงรางวัลเข้าเจ้าหมด
อันนี้ภูมิปัญญาของปี้น้องจาวบ้านเนอะ สมัยดึกดำบรรพ์มา
20 ตั้งเวลาละ
อ๋อ นี่ อันนี้คือกั๋นหมง หมง
กั๋นตีว่าวนี่จะหื้อมันตรงบ่ได้เด้อ เพราะมันจะไปต๋ามลม ลมไปตี้ไหนมันก็ไปต๋ามลม เฮาจะยืดหื้อมันซื่อจะต๋ามพัดลมอากาศต๋ามบน
อันนี้ 1 กิโลอะ
มันไปต๋ามลม
กิโลเป๊ะเลย รางวัลตี้ 1 กี่บาท รางวัลตี้ 3,000 โอ้ เฉลี่ยแล้วคน 1 2 3 4 ได้หมด
สีสัน ใช่ ถึงเวลาละ เริ่มจุดละ
เอาละครับ เริ่มจุดแล้วครับ ไป เพราะว่าเบอร์ 2
ถ้ามันตึงลูกมือก็ปล่อยได้ละ
ไปละ
อันเตอร์ ตะ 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 เล่นหัวไปหน่อย ตะ ตะ ตะ
เดี๋ยวดูกั๋นชนวนนะครับ ชนวนใผจะงามเหลือใผนะครับเนาะ สุดยอด สุดยอด
โอ้ ลาย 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 ลาย
สุดยอด สุดยอด
แก่นตี้ 2 ผ่านไป
สวยๆ งามๆ
ต่อไป
สองแก่นเลย มีก๋านถ่ายทำนะครับ โอ้โห
อันนี้ค่ายหยังครับนี่
ถ่ายทำเลย
ป่าสว่างครับ
ป่าสว่าง
สีทีวีตู้เย็นนะครับ มาถ่ายทำ
ป่าสว่าง
ตอนนี้กำลังถ่ายสัมภาษณ์ตัวเด้อ
บ้านไหน
สัมภาษณ์ตัว
อ๋อ
คุณสามารถเอากระดาษขึ้นบนฟ้าได้จะใด
ใช่
แล้วคุณพกลูกอาวุธปืน อาวุธสงคราม
อันนี้บอกว่าวไฟนักขนาด
ได้จะใด
เป๋นสนามตี้มีบอกไฟ ว่าวไฟนักตี้สุด
ทีวีสี ทีวีตู้เย็นค่ำคืนนี้
แล้วยังแป๋งตันเนาะ
แก่นตี้ 3
ฮะ แป๋งแมลงนี่กะ
ค่าย
ครับ แป๋งแมลงครับ
อ๋อ
นี่ค่ายหัวจรวด นี่ค่ายเดียวกั๋นเนอะ ครับ อันนี้หัวหยัง หัวปิงปองอะ หัวลูก
อันนี้ศาลาเปิ้นแป๋งตัน
เดี๋ยวหัวเราะ เนาะ เอา ขึ้นก็ฟ้อน บ่ขึ้นก็ฟ้อน ไปตกไปย้อน คนตอกคนตำ <laughs> แหละ ปองชอบเด้อ <laughs> อันนี้สลาวไฟหมื่น หมื่นมาเตะเนี่ย โดนมอมตลอดอะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โตเนี่ย <laughs> ให้ตกโตนี่เป๊ะ
ไป
เอาละครับ เอา
อันนี้มาดูแก่นนี่กั๋นเนาะ
มาแล้ว ขึ้นอีกแล้ว แก่นใดขึ้นก็งามหมด ขอเวลาอย่างเดียว 25 โอ้ ก็วิธีก๋านโฮมเปิ้น ก็เฮาโฮม ตอนเดี๋ยวนี้บ้านเฮาบ่เหมือนกั๋นนะ เปิ้นโฮมเอาควันหื้อล่อมันปองบ่ได้นะ เดี๋ยวเปิ้นจุดปุ้น ตั๋วชนวนตังในปุ้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมเดียวละ อ๋อ โอ้โห แก่นนี้คนนักเลย แก่นนี้แก่นแต๊เนี่ย คนแต๊ คนแต๊ทั้งนั้นน่ะ แป๋งเนาะ คนแต๊นี่ พ่อเจ้าคนแต๊นี่ แป๋งได้สักคนอะ เอาว่าได้
อันนี้คือวิถีของปี้น้องบ้านเฮานะครับ ตี้แป๋งว่าวไฟ
ว่าวนี่จะธรรมดา มันก็เป๋นวัดเนี่ย เขาใส่หมวกก็ตัวนั้นอะ หมวกขาวลูกมันอะ
อันนี้ของแก่นเบอร์ 3 เบอร์
ปล่อยเลย ปล่อยยาวๆ เก่งๆ
มาดูลูกเล่น มา
เหินนะ เหินฟ้า ตักเกนะ เหินฟ้า
สิ่งตีนไปหน่อยเนาะ
อ๋อ
เออ นั่น
มันก็ต่อเนื่อง โอ้ เสียดาย
เสียดาย เสียดาย ไปแก่นตี้ 3
จัง
เอาละครับ แก่นตี้ 4
ด้วยใจ๋ฮักนะตี้มาเนี่ย ฮักใจ๋บ่ฮักมานะเนี่ย
ว่าได ว่าได
แก่นนี้จะเอาตี้ 1 ครับ
ตี้ 1 เหรอ
เอาปากลงต่ำนะ ปากลง
แก่นนี้จะเอาตี้ 1 นะครับ ลูกปี้มีไหน ลูกปี้บ่มา เฮ้ย นี่แก่นสุดท้ายวันนี้เนาะ มาให้กำลังใจกัน
อันนี้เป็นว่าวไฟจากอมก๋วยเด้อ
มาให้กำลังใจตุ๊ปี้อะ
ลุงตี้หน่อยมาแล้วลุงตู้
มาให้กำลังใจตุ๊ปี้อะตุ๊ปี้เนาะตุ๊ปี้เป็นเจ้าภาพอะ
ลุงตู้นี่เป่งบ่ค่อยเก่งบ่ท้องสิ
โอ้บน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 
อ่า
รอสักคำนะ
นี่เป็นหัวจรวดหมดเนาะ ความจริงแล้ว มัน36แผ่นนี่
พอดีว่ามันห่วง
ไปว่าว36แผ่นนี่ เจ้าเขาแปลงแบบกองเข้าอันนี้แปลงหัวจรวดเพราะว่าต้องการให้มันปุ่ง
ปากัน อันนี้มีการปาก่อน นะ
เอาละ พนักงานเอาขโมงมันขึ้นก่อน นี่แกนี้แต่ละ แกเมื่อกี้ลูกเล่นมัน ให้หลงไปหน่อย อ้าว อีกา
เอาแต่เฮ้ย แกนนี่เอาแต่เฮ้ย
อ้าวขึ้นแล้ว
ตั้งตั้ง
อ้าวตั้งตรง
ตั้งรอไป ไปลูกไป
กัน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยับ
เอามา มาลงมาลงมา
เรียบร้อย
อีกา
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
มันขึ้นตรงนี่หรอ
เรียบร้อยนะครับ
เปิ้นขึ้นตรงเปิ้น
จิว่าไฟวันนี้มี4แกนด้วยกันโอเคเรียบร้อยละ
นี่มันขึ้นตรงนะ มันไม่ได้เสียหลักหรอก ไฟขึ้นในลักษณะเดียวกันหมดอะแต่ดูความตรงเนาะ
เนาะ
ขึ้นลุกลิกหัวก็เล่นก็นะแกนนี้นี่แบบลุกลิกเด้อ แกนนี้ขึ้นตรงแล้วมันก็ลอยไปตามลมบัดลุกลิกเนี่ย
เอาละครับ
มันขึ้นไปได้ดี มันขึ้นไปได้ดีของมัน บอกไฟ ตัวนี้ ท่านผู้ชมของเงียบๆนะครับอยู่ที่กรรมการนะครับ 80 คะแนนนะครับ
แก่น 1 80
คะแนน แก่นที่ 2 90 คะแนน แก่นที่ 3 หื้อสินน้ำใจ๋ไป 50 คะแนน แล้วก็แก่นที่ 4 ได้ 95 คะแนนนะครับ
แก่นที่ 4 ได้ที่ 1 นะครับ เอาละครับ เก็บบรรยากาศก๋านจี๊ว่าวไฟตี้วัดร่องธารท่าลี่ ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง ตีกั๋นเน่อ ขอบคุณครับ
โอ้ เกมจะ